มามา สบายดีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยอยากเป็นวิ่งมา
ดังดังดัง
โอ้คนเช็ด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 โทษโทษโทษ มาไว้พะน้องพี่น้อย หกขนาดสิเมียนเงื่อนนี่ สิปัดเงื่อนนี่นะ โอ้ยเขาต้องเกิดไฟไม่ทันเลยน่ะ นี่น้อยน่ะ พี่น้องเอ้ยนก พาเข้ามาปั่นเข่าแต่เศร้าแต่คูณนี่ บอกแต่ว่านี่ยังบ่มา โม มาก่อนเดี๋ยวมา โอ้โหมี กระถาพ่อมาก่อนดูยังว่า มาสิตัดเล็บให้นี่อยากตัดเล็บนะ แล้วบอกมีแต่นกปีกนกนี่ ทีนั้นนี่เห็นบอลนี่นะ หกกับหกนี่นะ โอ้ปัดมือหนึ่งสิบรอบก่อน เงินน้ำหนกเด้
ตาโปปูตีแต่ยัง
โม เออยาค่ะกูสิเห็ดมัน มันไปได้เลยนี่เหรอเอานี่ เอา หมูบอกว่าอย่าไปหลินกล้องแม่นะ บอกบนเวลาแล้วกูสิปัดเงื่อนนี่เอาน้องอยู่นี่ ก็เอาสิตัดเล็บให้อยากตัดเล็บไปเบิ่งอัดประตูก่อนนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาน้องไป เอาน้องไปไหม โอ้ยน้องสิได้ไงเจ็บเอาไป มันโพดนี่นะ โพดน้ำหนกน้ำนมนี่โอ้ย แล้วรอบหนึ่งแต่เช้านี่ มายังอีกแน่ ที่อีกแล้วคือห่อนนะ มาบอกให้ป้าน้องบอลนี่ต้องมีสกุลนี่ บัวทาเข้ามาปั่นเข่าสิปัดบาทเดียว ค่ายเข่ามาใส่ว่ะ ผมมาตายเถื่อ ฮันเดฮันเดมันจิคานไปใส่กล่องแม่อีกเลยนะ ตายนะ หมูเอ้ยหมูเอ้ย ผู้ใหญ่นะลูก นั่นเด้นั่นเด้นะ เฮ้ยเฮ้ย อู้เราเอ้ยเมื่อยดิ หมูเอ้ย มันเบิดแต่ว่านี่
อ้าว
หายังเดียวนี่เอ้ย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  มันหอนได้ไหมอัดประตูนี่มันหอนได้เอานอกมาไว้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  มุน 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 แหล่น้ำกับท่านเลยลูกเอ้ย มันขี่ฝุ่นมันไปได้ไงฮะ นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งๆไม่ โอ้ย เอาขึ้นล่อหนึ่งก็ได้นะล่อหนึ่งก็มุนเลยนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บัวท่านอีกแท้ๆเฮ้ยมันคือว่าอีกแค่นี้ เก็บปูเสร็จแล้ว พูดร้อยกูสิเป็นลมหน่อยนี่นะ เป็นมินหัวอะไรเนี่ยวิ่งอยู่นี่ เบิ้งมานี่
ดูอีร้อยแม่อามัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม ไปว่ามาไหมปัดเงินออกนี่ เดี๋ยวบังค้นนกโอ้ย เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย มาลองไง หมูพาน้องมาพี่ มันหอดแม่อยากปัดเพื่อนให้มันแรกอยากเปิดเพื่อนอยากเปิดเข้ามาให้มัน เหนื่อยเด็กกูเด้ แม่จะอยากเปิดประตูนี่มันล้มมันปัดก็ได้นี่ บ่แล้วดอกกูมานี่นะ ไปไปไปขายปองกลางก่อนปะห่อนดิ โอ้ยมีแห้งมีแห้ง อีร้อยที่ห่อน โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เซ่เลยพี่น้องเซ่เลย บ่ไหวบ่ไหว
จะดูตัง
วินหัววินหัว
แต่ตามดูนะ ปะดูนะดอดู
หมูเอ้ย อะไรเฮ้ยเนาะ มันบ่แม่นแนวลิ้นได้หาใดน้องอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ หอดอีกแล้ว
ตัวอี
เออมาลินให้แม่โมอย่าลินกล้องแม่เด้อ แม่ป้าคุณลงก่อนบาดเดียวนี่ โอ้โห ดีร้อนเลย โอ้ฮอนฮอนเกือบตาย อ้าถุงเฮียงบัดนี้ เห็นยังนะ ฮะ เบิ่ง มือน่ะคือว่าจะได้นี่ฮะ ก็ขี่จิกอกจิโก้นะฮะแอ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 ะ ลูกก็ขี้ห่อนขึ้นมาทันทีเลยพี่น้อง
จะ ตาม จะจำตูมา ปะตูมา
ยอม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  ว้าย อืมป้า กู จะหอดตอนใด อืม คุณเด้คุณเด้ ตายเลยบัดนี้ อันนี้อ้างครับ เหมือนเลย แม่นะ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ มันสีได้ปัดละเอียดที่ช้างนี่นะ มีแต่ปัดรอบๆอืม ปัดเพราะมันแล้วหีดนี่เลยนี่นะ แล้วหีดคะแนนมันแล้ว น้องอยู่สาย
เอาตัวอีลอยนะ
กูปวดหัวปวดหัวเจ็บหัว เบื่อคนหนกนี่ก็พอแห้ง ไปสิมึงนี่มองสิไปขี้เหนือไปนี่ อย่ายิกน้อง ป้าป้าบอกว่าป้าแม่เป็นวินแล้วป้า อย่าไปหมูมามาอย่าไปมัน เป็นวินเป็นวิน เออมันหลีโลดลงไปเพื่อนมันหลีโลด ป้าลมบกเขาเป็นวินสะแงงเลยนี่ น้องโอ๊ย อืมตาออก โอ้ขี้ฝุ่นไหนนี่รอ โอ้ยเมื่อยเมื่อย ยัง เป็นสารวิน
ตาวาวิโตโตไต เจนจาดาวิมละต่อยดิดา เดินตามหาวิน
คันเอามันขึ้นมาปล่อยบ่อนกว้างนี่กะ
อันโดดีตา
พ่ออยากสิสภาพ
เก็บเอาเอาวินอันโดดีตา เก็บเอาเอาวิน อันโดเอ
นาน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 โอ๊ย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  ให้พ่อเอาออกก็บ่ออกเนาะก็มันแตกนี่กะเนาะ พี่น้องจ๋า ไม่ไหว
เฮ้ยดีหน่อยนะในยาย
เบิ่งเนาะ
เรานั่นเดินในเต่าหา
ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ โอ้ มันกุมบ่แพ้หัวมันไม่เมื่อยมันไปวิ่งแล้วมันสิลงมา ลูกบ้านหนึ่งข่าวกินข่าวดีมะ ไปก็เด้อเพียงเด้อเจ็บหัววินหัวเลย
นูเดือดได้นี่นะนู
มึงดูความจอยนี่
นู
เลือดกระจางพี่น้อง
นู นูเดือดตอนนี้เด้อ
ไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าพบกันที่ใหม่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
นู
มือละคลิปเกือบสิบ่รอดเดี๋ยวนี้นะ
เดือดตอนนี้ นูเดือดได้นี่นู ตอนนี้